ตอนที่394ว่าใครเป็นหมอนปักลายบุปผา หลินเว่ยเว่ยกลัวว่าบัณฑิตน้อยจะรีบตัดบทสนทนา นางจึงรีบพูดอธิบายแทนว่าบัณฑิตเจียงหมายความว่าหลังจากวันนี้เขาจะต้องเดินทางกลับชือลีโกของเขตเริ่นอันซึ่งอยู่ไกลมากเขาจึงไม่สะดวก เขตเริ่นอันเคยได้ยินชื่ออยู่บ้างเหมือนจะอยู่ไกลมากลือกันว่านี่นั่นเป็นเขตภูเขาคนในตัวเมืองก็ไม่ได้มีชีวิตอย่างหรูหรามากนัก ส่วนชือลีโกน่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านกระมังไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่มองจากบุคลิกและเสื้อผ้าของอีกฝ่ายแล้วก็ไม่เหมือนคนที่ขาดแคลนเงินทองขนมของร้านขนมหวานหนิงจี้ก็ไม่ได้ราคาถูก เจ้าหลินเฟิงยังพูดอย่างสุภาพอีก 2-3 ประโยคถ้าเช่นนั้นก็น่าเสียดายจริงๆหากมีโอกาสข้าจะต้องไปเยี่ยมแน่นอน หลินเว่ยเว่ยกลัวบัณฑิตน้อยจะพูดประมาณว่าไม่มีโอกาสออกมา นางจึงรีบตอบว่าที่หมู่บ้านเรามีภูเขาสวยและสายน้ำใสในฤดูใบไม้ผลิมีบุปผาสีแดงต้นหลิวสีเขียวนกร้องบินว่อนหากพี่เจ้ามาเยือนก็จะเหมือนได้สัมผัสกับธรรมชาติ หลินชานเอ๋อชิงพูดก่อนพี่หลินเว่ยคงกำลังเอ่ยถึงอดีตใช่หรือไม่บัดนี้ภาคเหนือเผชิญภัยแล้งหนักขนาดนี้หากไปเยือนก็คงได้เห็นแต่ความแห้งแล้งกระมัง หลินเว่ยเว่ยพูดด้วยรอยยิ้มพูดตามตรงว่าในหุบเขาของฝั่งเรามีแอ่งน้ำที่ไม่มีวันแห้งเหือดอยู่แม้ว่าที่เชิงเขาจะมีฝนตกน้อยแต่บนภูเขาก็ยังพอมีอยู่บ้างในฤดูใบไม้ร่วงพวกเรายังเก็บเห็ดได้ไม่น้อยไก่ป่าตุนเห็ดถือเป็นอาหารจานเด็ดของหมู่บ้านเราเชียวล่ะ พอหลินชานเอ๋อได้ยินเช่นนั้นก็รีบหันไปพูดกับพี่สี่ทันทีพี่สี่พอเข้าฤดูใบไม้ผลิแล้วเราไปเที่ยวชมหุบเขาเขียวชอุ่มของบ้านพี่หลินเว่ยกันดีหรือไม่ หลินชิงหยูตอบด้วยความหงุดหงิดเลิกคิดได้เลยเอาแต่พูดถึงพี่หลินเว่ยเรียกกันสนิทสนมขนาดนั้นแค่ไก่ป่าตุนเห็ดจานเดียวก็หลอกล่อเจ้าได้แล้ว โชคดีที่เจ้าหลินเว่ยเป็นผู้หญิงไม่อย่างนั้นเขาได้เดินเข้าไปชกหน้าอีกฝ่ายแล้ว หลินชานเอ๋อพูดอย่างเจ้าเล่ห์ข้าจะไปหาพี่สามแล้วให้เขาพาข้าไปหลินชิงเซียนพี่สามของหลินชานเอ๋อชอบท่องเที่ยวตามธรรมชาติเวลาครึ่งปีมักจะหมดไปกับการท่องเที่ยวอยู่ด้านนอกและในฤดูใบไม้ผลิก็เป็นเวลาที่เขาออกนอกบ้าน งานแข่งขันกวีใกล้จบลงแล้วหลินเว่ยเว่ยเห็นบัณฑิตที่ค่อนข้างโดดเด่นในงานกำลังสนทนาอย่างสนุกสนานอยู่กับเจ้าของคฤหาสน์ นางจึงพูดกับเจียงโม่หานว่าบัณฑิตน้อยคนอื่นกลัวว่าจะไร้โอกาสได้มีชื่อเสียงแต่เจ้าทำตรงกันข้ามคือซุกซ่อนความสามารถไว้รอให้คนตกตะลึงทีหลังหรือไร เจียงโม่หานรับกล่องอาหารมาถือไว้แล้วเหลือบมองนางเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าซ่อนความสามารถเอาไว้บางทีข้าอาจไม่มีความสามารถจริงๆก็ได้ หลินเว่ยเว่ยมองเขาด้วยดวงตาโค้งมนและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นอกมั่นใจจะเป็นไปได้อย่างไรทำให้ผู้อาวุโสเวียยอมรับเป็นสหายได้จะเป็นแค่หมอนปักลายบุปผาหนึ่งได้อย่างไร เจียงโม่หานเคาะศีรษะนางทันทีเจ้าว่าใครเป็นหมอนปักลายบุปผา หมอนปักลายบุปผาก็ไม่ได้แย่ไปเสียทีเดียวอย่างน้อยก็ดูดีเจ้าว่าจริงหรือไม่หลินเว่ยเว่ยใช้สายตาแฝงความในมองใบหน้าอันหล่อเหลาของอีกฝ่าย เจียงโม่หานรู้ว่านางเอาใบหน้าของเขามาล้อเลียนอีกแล้วรูปโฉมเป็นสิ่งที่พ่อแม่ให้มาตัวเขาจะทำอะไรได้ดูดีก็ไม่ใช่ความผิดของเขาเสียหน่อย เอาเถิดบัณฑิตน้อยเจ้ามันแวซายสอง หลินฉานเอ๋อและหลินชิงอยู่ไปรวมตัวกับญาติผู้พี่ของพวกตนในบรรดาบัณฑิตที่สนทนากับเจ้าของคฤหาสน์ก็มีญาติผู้พี่อยู่ด้วยเห็นได้ว่าพวกเขาพอจะเป็นคนมีสติปัญญาอยู่บ้าง หลังออกมาจากคฤหาสน์หกแขนงแล้วพวกหลินจือเหยียนก็บอกลาสหายใหม่ที่เพิ่งคบหาหลินเว่ยเว่ยยืนอยู่ข้างเจียงโม่หานเพราะกลัวว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วจะดูโดดเด่นจนเกินไป บนใบหน้าเจ้าของคฤหาสน์เปื้อนด้วยรอยยิ้มแสนอ่อนโยนขณะเดินเข้ามาหาพวกนางเขาก็พยักหน้าให้เจียงโม่หานก่อนจะพูดกับหลินเว่ยเว่ยว่าวันนี้คุณชายหลินเว่ยมีความสุขหรือไม่ หลินเว่ยเว่ยพูดตามตรงตัวข้าไม่ใช่ปัญญาชนจึงไม่ค่อยสนใจบทกวีอะไรนั่นหรอก แต่ถ้ามีพวกขี่ม้ายิงธนูหรือมวยปล้ำก็จะถูกใจข้ามากกว่า